นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังอีกสักช็อตนะครับ ของ คนขี่โม้นะครับ ครับฉีดยาแห้งแล้วนะครับต้องฉีดมั่งครับยาฉีดมั่ง ไม่ฉีดไม่ได้ครับ นี่ นอนพักร้อนกลางวัน นะครับ ก็เป็นเปล อะไรอย่างนั้นแหละนะ ร้อนจัดก็ต้องมาอยู่ใต้ร่มไม้ นะครับ ใต้ร่มไม้ดีที่สุด นะครับ ก็จากไม้ต้นใหญ่ๆนะครับต้นที่ ค่อนข้างที่จะ เอามาใช้สอยใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ เอามาแปรรูปนิดหน่อยนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ก็ทุนไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะประเด็นหลักๆจากต้นมาเป็นไม้นะครับ จากไม้เนี่ยเราจะเอาทำอะไรเราก็ ทำให้หมดไปเลย อยากได้เราก็เลื่อยใหม่นะครับให้เขาอยู่ที่ต้นอย่างนั้นนะฮะ ไม่เสียหายครับปลวกไม่กิน อาจจะ มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าแบบนี้กินหมดนะครับ แต่นี่เดี๋ยวไปใช้ประโยชน์นะครับเอาไปทำ ร้านค้าขายของ นะนี่คือการเตรียมพร้อมนะครับทุนไปเยอะครับทุนทุนทุนเงินไปได้ โอ้เป็นหมื่นหลายหมื่นนะครับ จากต้นไม้นะครับ สวยๆเนี่ยแล้วมาแปรรูป แล้วมาใช้ประโยชน์เนี่ย ทุน ทุนไปหลายตังค์เลยแหละนะครับนี่แหละ อย่ามองข้ามนะครับ เวลาเราจะคิดทำอะไรเนี่ย ค่าไม้นะครับเครื่องบนเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับลงทุนบ้านไปประมาณสองแสน ค่าไม้นี่อยู่เราห้าหกหมื่นเลยครับ นี่คือเรื่องจริงครับ บางคนเขาก็บอกว่าไม้ไม่ใช้ใช้เหล็ก ก็ก็ต้องซื้อครับเหล็กก็ต้องซื้อนะครับขอบคุณนะครับ เราสู่กันฟังนิดหน่อยนิดหน่อย